สวัสดีค่ะดิฉันแอนแห่งเว็บ o v o i c e .16 กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เพื่อนร่วมรายการของเราก็คุณนัทแต่ตอนนี้คุณนัทยังไม่มาเดี๋ยวแอนก็จะพูดไปสักพักนึงก่อนนะคะเพื่อที่จะรอให้คุณนัทเขาเข้ามาร่วมรายการะคะ่ะข้างหัวข้อ,อของเราในวันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่อง c i m e s AGAINST humanity ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะเข้าอาจจะรู้อาจจะเข้าใจนะคะหัวข้อของเราในในวันนี้แล้วก็ก่อนอื่นที่แอนจะเข้า,าลงในรายละเอียดหัวข้อนะคะดิฉันก็จะขอประนามการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็ผู้สั่งการในวันนี้เป็นการกระทำที่ได้ละเมิดสิทธิมนุษย,ยชน อย่างเต็มรูปแบบความหมายก็คือนะคะได้ทำการฉีดน้ำที่ผสมสารเคมีแล้วก็ใายแก๊สน้ำตายิงกับผู้กลุ่มผู้ชุมนุมคือกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะคะเขามามาเรียกร้องตามสิทธิเขามาแบบปัสศจากมาด้วยความสงบแล้วก็เรียกร้องให้ทางารัฐสภา สอสอสอวอเนี่ยรับร่างรัฐธรรมนูญของฉบับประชาชนที่กลุ่มไอรอได้ร่างขึ้นร่วมกับประชาชนเนี่ยนะคะซึ่งมีผู้ร่วมอย่างที่ดิฉันเคยได้พูดในในคลิปที่แล้วว่า1732คนเนี่ยแต่ทางฝ่ายผู้มีอำนาจสูงสุดไม่ใส่ใจแล้วก็ไม่สนใจกับทำร้ายประชาชนซึ่ง ประชาชนเหล่านั้นมีทั้งเด็กอนุบาลเด็กนักเรียนและก็กลุ่มผู้ชมุมรนุมนักศึกษาหลายหลายหลากหลายที่มาร่วมช่างไม่น่าช่างน่าละอายจริงๆพวกคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงพวกคุณได้กระทำการละเมิดซึ่ง สายตาทั่วโลกพวกคุณก็ไม่แยแสพวกคุณไม่แคร์ว่าสายตาโลกแล้วก็นักข่าวเขาจะคิดยังไงเขาจะออกข่าวยังไงตอนนี้มีการนะคะมันก็เหมือนกับการที่ว่าคุณคุณได้เปิดหน้าออกมาต่อสู้กับประชาชนที่มามือเปล่าอย่างเต็มรูปแบบแล้ววันนี้ก็แล้ว,แล,วแล้วอีก,อ,กอีกวันนี้ก็เหมือนกันในตอนช่วงอ่อก่อนที่ ทนายอานท์จะบอกอยุติการชุมนุมนั่นน่ะก่อนประมาณสองทุ่มกว่าก่อนจะสามทุ่มก่อนที่จะทนายอานท์จะบอกเรื่องการชุมนุมก็ได้มีการยิงก็ได้มีเสียงดังคาดว่าเป็นระเบิดปิงปองสามถึงสี่ลูกเข้าไปในกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นร้อยคน การอาสาโดนยิงด้วยกระสุนปืนอันนี้คือน้ำพึ่งหยดเดียวที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยจากที่ผู้มีอำนาจไม่ยอมละละไม่ยอมยอมรับการเจรจาพวกคุณต้องการต่อสู้กับประชาชนมือเปล่าพวกคุณไม่คิดถึงว่าประชาชนในส่วนฝั่งผู้ชุมนุมเนี่ย มาด้วยความสงบแต่อำนาจรัฐผู้สูงสุดใช้ทหารแล้วก็ใส่เสื้อเหลืองออกมาทำร้ายผู้ชุมนุมตั้งแต่บ่ายสองมีการเครื่องหินมีการมีมีการ,การฟาดผู้ชุมนุมด้วยด้ามธงพวกคุณจงใจที่จะให้เหมอะปะทะกันเพื่อที่พวกคุณจะได้กระทำการยึดอำนาจอีกครั้งหนึ่ง แต่ทีนี้ผู้ชุมนุมเขามีความฉลาดพอเขาพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่ให้มีการประทะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการาสูญเสียแล้วก็ไม่ให้เกิดการเสี่ยงไปกับกลุ่มผู้ร่วมชุมนุมซึ่งมีเด็กสตรีแล้วก็ตั้งแต่อนุบาลมาเนี่ยพวกคุณก็ไม่สนใจพอตกดึกปุ๊บพวกคุณก็เล่นหมารอบกัดพวกคุณไม่มีศักดิ์ศรีกษักรตริย์วชิราลงกรพวกคุณโหดเหี้ยม ราชวง์จากกีถึงข่าวล่มสลายในมือคุณดิฉันจะบอกเลยนะคะพวกคุณอส,อ,สอสสศิระบอกว่าราชวงศ์ว่าราชวงศกก์จักรีปกป้องราชวงศ์มีใครเขาอยากจะทําให้ราชวงศ์ล่มสลายมั่งนอกจากพวกคุณโหนแล้วก็ทําให้เสื่อมนี่แหละคือการที่พวกคุณได้กระทําการที่มิชอบผิดด้วยด้านหลักมนุษย์ เอ่อมนุษยชนแล้วดิฉันก็อยากจะถามหาอยากจะถามหาว่าไอไอไอกสมเนี่ยคุณไปมุดรูมคุณไปมุดหัวอยู่ที่ไหนกสอมสำนักสิทธิมนุษยชนประเทศไทยเนี่ยไปทำอะไรอยู่ทำไมถึงไม่ออกมามาประนามในการกระทาของฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐที่ทำการกระทารุนแรงในครั้งนี้พวกคุณทำอย่างเดียวถ้าเป็นเสื้อเหลือง ใครก็ตามที่ใส่เสื้อเหลืองเป็นกลุ่มของพวกคุณทั้งนั้นพอใส่เสื้อเหลืองปุ๊บมีฤทธิ์มีเดชแล้วก็มีอํานาจสามารถที่จะไล่เครี่ยงตีชาวบ้านเขาโดยไม่มีความผิดบ้านเมืองบ้านเมืองใดไร้ความยุติธรรมบ้านเมืองนั้นอ่ะบนไลัยแน่นอนยุค2 0 1 0นเนี่ยประเทศไทยไม่เหมือนเดิมแล้วถึงข่าวที่ประเทศไทยจะต้องนองเลือดก็คราวนี้แหละเพราะว่า เจ้าของแห่งรัฐเจ้าของประเทศไม่ใยดีนอกจากไม่ใยดีไม่ทําอะไรแล้วยังเป็นอีแอบขอให้เป็นอีแอบอยู่ห้องหลังสั่งการโดยผ่านไอ้ไอ้สมีไอ้สมีอันอันทอิสระทาร้ายประชาชนพวกคุณมันเที่ยพวกคุณมันสัตว์อสุรกายมาเกิดพวกคุณไม่มีทางที่จะอยู่อย่างสงบดอก นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกคุณมีแต่ความหิวกระหายในอำนาจพวกคุณไม่เคยปล่อยวางแล้วพวกคุณไม่เคยดูว่าประเทศตอนนี้มันละสัมละสายขนาดไหนไอประยุทธ์ให้เช่า99ปีให้การให้เจ้าสัวให้ในายทุนจีนเข้ามาครอบงำประเทศไทยแบ่งประเทศไทยออกเป็นเสียง่ยง ด้วยความที่โมโหเห็นเด็กๆเ,เห็นเด็กนักเรียนเห็นเด็กอนุบาลได้รับบาดเจ็บมันก็อดไม่ได้เป็นใครก็อดไม่ได้หรอกนะคะ,ะ,ะหลังจากนี้ไปดิฉันก็จะจะพูดถึงว่าไอ,ไอความผิดอาญาระหว่างประเทศชนิดร้ายแรยงเนี่ยนะคะมันมีมันมีอะไรมั่งและความ ผิดที่ละเมิดต่อสิทธิทมนุษยชนรวมทั้งศาล of a g a i n คืออะไระดำเนินคดีที่จะกล่าวมาได้ที่ศารใดมั่ง c o s of o g a i n ก n ก็คือ,อสารนานาชาตินะฮะมีผู้อ่านที่สงสัยถามถามมาในเรื่องเกี่ยวกับความผิดทางอาญาระหว่างประเทศชนิดร้ายแรงที่เรียกว่า c a l อ Calm against humanity หรือความผิดทางอาญา ที่เป็นปรัปักกับมนุษยชาติรวมทั้งความผิดทั้งในทางแพ่งและทางอาญาที่อาจเกี่ยวกับความผิดที่ละเมิดต่อสิทธิมนุษยชนเมื่อเกิดเหตุที่กล่าวมาแล้วผู้เสียหายจะไปฟ้องคดีได้ที่ศาลใดนะคะดิฉันก็จะขอสาธยายแล้วก็ขอเชิญท่านผู้ที่สนใจอยากจะมารับชมรับฟัง ก็ดิฉันก็คงจะต้องดำเนินรายการเพียงผู้เดียวนะคะถ้า,าคุณนัดมาทันก็คงจะได้คุยกับคุณนัดอีกทีหนึ่งค่ะคือมันอย่างนี้นะคะคำตอบนะคะข้อที่1นสารที่ว่านี้ไม่ใช่สารที่ก่อเกิดขึ้นตามกฎหมายกฎหมายในไม่ว่าในชาติใดหรือเกิดตามสนธิสัญญาฉบับใด อย่างเป็นทางการด้วยเหตุนี้การการจะนําสารในรูปแบบนี้อ้างนี้มาบังคับใช้จึงไม่น่าที่จะมีเหตุผลใดๆตามกฎหมายผมก็คือในานามของเครดิตที่คุณให้มานี่นะคะผมจึงขออแสดงความเห็นสารในรูปแบบที่ไม่น่าจะมีผลใดๆตามกฎหมายที่มีอยู่ในวันนี้ข้อที่2ต้องขอโทษด,ด้วยที่ ผมในที่นี้ก็คือผู้ที่ให้ข้อมูลมานะคะเพิ่งมาเห็นข้อเรียกร้องของคุณธงชัยวงวงสาโรธจึงได้นำคำตอบขออนุขอขอ,ขอโทษนะคะขออภัยที่เอ่ยนามคุณธงชัยวงสาโรธเนี่ยนะคะแกถามมาจึงได้นำคำถามที่ท่านได้ถามมามาเล่าช้าไปสักนิดหนึ่ง คอยติดตามและอ่านบทความที่เกี่ยวกับปีเตอร์โวลเฮอ์เบอร์บวกจอมทรราชษแห่งยุคคิทศักราชสองพันตอนต้นนะคะข้อที่สามที่การกระทําของเขาก่อให้เกิดความผิดอาญาระหว่างประเทศชนิดร้ายแรงตามบทบัญญัติที่7ของสนธิสัญญากรุงโรมปีคิทศักราชห่ซึ่งสนธิ สัญญาฉบับนี้เป็นพื้นฐานและ,ะตัวก่อเกิดสารอาญาระหว่างประเทศหรือ the international criminal court หรือสาร icc รวมทั้งบรรดาความผิดอาญาชนิดร้ายแรงของโลกในระหว่างประเทศหรือ,อ c r i m e against humanity หรือความผิดอาญาที่เป็นปฏิปักษ์กับมนุษยชาติข้อ4อที่ประเทศไทยไม่สามารถเข้า เป็นจำเลยของศาล ICC ได้เ,เพราะประเทศไทยไม่ได้ทำศัตยาบันต่อสิทธิสัญญาฉบับนี้แต่ประเทศไทยให้สิทธิสัญญาต่อ,อ,อสนธิสัญญาพาหุภา,าคีหรือกฎบตัตรขององค์การสหประชาชาติปีพศ .2001 ปีปีคศขออ,ขอภัยนะคะคศนะคะคิทสักราช1945 Charter of United Nations 1, 1945ข้อที่5ประเทศไทยและบรรดาผู้กระทำความผิดตามสิทธิาตามสิิทธสัญญากรุงโรมปีหนึ่งปีคิิสักราช1,998ที่กล่าวมาข้างต้นอาจถูกดำเนินคดีอาญาในศาลอาญาพิเศษองค์กรสหประชาชาติที่ยังเปิดดำเนินการอยู่ สามสารในโลกก็คือสารอาญาพิเศษที่เซียร่าเรนโอที่กรุงเบรุตในประเทศเลบานอนรวมทั้งศารอาญาพิเศษขององค์การสหประชาชาติที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาข้อที่6ประเทศไทยและผู้กระทำความผิดในทางอาญาระหว่างประเทศชนิดร้ายแรงนี้ผู้ต้องหาที่เป็นคนไทยจะ เกิดเหตุทางอาญาขึ้นในประเทศใดรวมทั้งเหตุที่เกิดในประเทศไทยอาจถูกนำตัวไปดำเนินคดีอาญาชนิดร้ายแรงนี้ในศาลอาญาระหว่างประเทศทั้งหลายอ,อื่นในสหภาพยุโรปอาทิเช่นศาลสถิยุติธรรมของสหภาพยุโรปและศาลสิทธิมนุษยชนของยุโรปข้อที่7 รวมทั้งศาลอาญาที่กรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ตามสนธิสัญญาลิสบอนที่ก่อตั้งสาภาพยุโรปที่ประเทศไทยมีความผูกพันอยู่ตามสนธิสัญญา TAC 1 9, 9 7 6หรือือได้ชื่อเต็มว่า The Treaty Th of Amity and c o o p e r Cooperation in Southeast Asia 1ปี1 9 7่ 1976, หรือในอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าสนธิสัญญาบาหลี1 9ที่โยงอยู่กับสนธิสัญญาว่าด้วยความร่วมมือระหว่างระหว่างเอเชียนกับสหภาพยุโรปประมาณ3-5ถึง5สนธิสัญญาข้อ้อ8 ความคิดเหล่านี้มีคำประกาศโปรดิวลงวันที่15มีการประกาศใช้นะฮะวันที่15มก,กราคม2014เป็นหลักฐานของฐานอำนาจของศาลในสภาพยุโรปทั้งหมดและศาลสถิตยุติธรรมในชาติสมาชิกของสหภาพยุโรปรวม28ประเทศ ข้อที่9นอกเหนือไปจากนี้ก็คือสารอาญาพิเศษของกุงบัสเซลในประเทศเบเยียมที่ก่อให้เกิดอำนาจพิเศษและพิจารณาคดีอาญาขึ้นมาเพราะประกาศเขตอำนาจในทางอาญาให้ดูคดีที่ศาลนี้ออกหมายจับนายอับดุลลาเยรัฐมนตรีว่ากระทรวงการต่างประเทศของคองโกข้อที่10 ออกหมายจับตัวอดีตประธานาธิบดีของรัฐหรือประเทศชาติในอิบราเนบาเลจนสารในกลุ่มประเทศแอฟริกาตะวันออกกลางวงเล็บประเทศไนจีเรียต้องนำตัวบุคคลที่กล่าวนามมาไปพิจารณาคดีอาญาและลงโทษตามหมายจับของประเทศเบลเยียมข้อที่11นอกเหนือไปจากนี้ ศาลยุติธรรมทั้งหลายในประเทศสหรัฐอเมริกาในทั้ง50มมรัฐอาจมีอำนาจพิจารณาและพิพ,พากษาคดีที่ประเทศไทยและบุคคลทั้งหลายในประเทศไทยไปก่อให้เกิดขึ้นในฐานะที่เป็นจำเลยและเมื่อต่อกฎของสนธิสัญญาทั้งหลายที่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนกว่า,าลบสิบลบสิบสฉบับ โดยอาศัยพื้นฐานของคดีเฟรดไทเกอร์วีเพนนา na, ara, อิลาราอาปีคศ1976และปีคศ1980ข้อที่12รวมทั้งกฎหมายธรรมนูญศาลของประเทศสหรัฐอเมริกาปีคศ 1,789บทบัญญัติที่1,350ที่เราเรียกว่า Alien t r o สค c า a ปี Act ปี1,789หรือ ATCA หรือไอ t r n t t c r คร m State ขอภัยคำามสเตตัสนะคะหนึ่งพันนึ่งพันเจ็ดร 89หรือ ATCS เป็นพื้นฐานในการดำเนินคดีอาญาดังกล่าวมาข้างต้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ก็มีด้วยประการลักนี้แหะค่ะที่ดิฉันนำมากล่าวนี้ก็ขอยกเครดิตให้นะคะคุณที่นำมาให้นี่ก็คือคุณธนาธนไม่ใช่ค่ะขออภัยค่ะเครดิตจากคุณธนาบุญชิรานุวัฒ นะคะเป็นผู้นำบทความบท,บทความนี้ส่งมาให้ดิฉันในนามเว็บออฟไว c e ก็ขอขอบกาบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ได้นำความรู้เผื่อจะเป็นประโยชน์ให้แก่ท่านผู้ฟังที่ได้รับผลกระทบอันนี้แล้วก็ถ้าท่านใดที่อยากจะรับฟังก็ขอให้เปิดฟังได้ในในในเว็บออฟไว c e แห่งนี้นะคะอ่ะค่ะอ่ะ ในส่วนของของดิฉันนะคะเว็บออฟบอเนี่ยเราขอเป็นกระบรอกเสียงให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านท่านใดที่มีข้อมูลหรือ,อรูปภาพต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ชุมนุมในการเรียกร้องความเสียหายครั้งนี้ดิฉันยินดีเ,เป็นสื่อกลางแล้วก็นำส่งข้อมูลแล้วก็รูปภาพหรือ,อคลิปต่างๆที่สามารถที่จะเอามา ดำเนินกระทำะเป็นหลักฐานในการที่จะไปะแจ้งแก่ผู้กระทำความผิดในครั้งนี้ดิฉันยินดีอย่างยิ่งขอให้ส่งมาที่เว็บออฟบอยด์ดอท c o เมดอมนะคะดิฉันก็จะรับไว้แล้วจะช่วยประสานงานให้เพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่เสียหายและผู้ที่เรียกร้องสิทธิ ที่รัฐได้กระทําละเมิดต่อประชาชนค่ะหัวข้อของเราก็จะก็จะมีมีมีเพียงแค่นี้นะคะวันนี้สงสัยคุณนัดแกก็คงจะไม่ได้มาแล้วล่ะคะ่ะดิฉันก็เป็นผู้ดำเนินรายการก็คงจะต้องอขอจบรายการเพียงแค่นี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันอาทิตย์เราคงได้เจอกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยอ่าสำหรับวันนี้กาบขอพระคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังไม่ว่าจะแปลฟังสดฟังแห้งแล้วก็ขอแสดงความเสียใจไปกับญาติาผู้ชุมนุมที่ได้รับบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นอ่อโดนกระสุนไม่ว่าจะโดนแก๊สน้ำตาหรือว่าสารเคมีที่มากับน้ำกระสุนพระราชทาน ดิฉันก็ขอแสดงความเสียใจไปกับพวกท่านทั้งหลายด้วยแล้วก็ขอขอบคุณท่านเพื่อนร่วมอุดมการที่ได้ออกมาเรียกร้องสิทธิท่านเป็นผู้มีอำนาจท่านได้เรียกร้องสิทธิของท่านท่านได้มาถูกทางท่านได้ต่อสู้อย่างมาถูกทางแล้วดิฉันขอขอบคุณทุกทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณอานน์คุณเพนกวินแล้วก็หลายๆคนที่ขึ้นเวที แล้วผู้ที่เสียสละทั้งที่ผู้ที่เอ่ยนามแล้วไม่ได้เอ่ยนามแล้วก็หมอทศพลด้วยนะคะที่แกเสียสละช่วยเหลือผู้อผู้บาดเจ็บผู้ได้รับสารน่าเห็นใจค่ะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอยุติรายการเพียงแค่นี้นะคะขอความเาสวัสดีจงมีแก่ท่านขอให้ท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ